สวัสดีค่ะ อ้อยเองนะคะ มื้อนี้อ้อยมาเจอสมุนไพรดอกฟันสิงโต หรือว่าผักฟันสิงโตนะคะ หรือว่าแดนเดไลน์จ้า เท่าที่คนฮู้จักนะคะ เขาเอิ้นดอกฟันสิงโตนะคะ ซอยในเรื่องลดน้ำหนักนะคะ ควบคุมระบบในเลือดค่ะ ซอยควบคุมน้ำตาลในเลือดด้วยนะคะ ช่วยในผู้ป่วยเบาหวาน รักษาโรคตับ ช่วยบำรุงตับ ช่วยขับปัสสาวะได้นำนะคะ เอาไปเฮ็ดอาหารนะคะ นำดอกของเพิ่นนี่นะคะ ไปต้มเป็นชา หรือนำดอกของเพิ่นประมาณ 500 ดอก ไปต้มเป็นน้ำผึ้งก็ได้นะจ๊ะ แล้วก็ยังเอาไปชุบแป้งทอดด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนใบของเพิ่นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ใบของเพิ่นนะคะ นำไปแกงขี้เหล็กนะคะ หรือว่าเอาไปเฮ็ดเป็นไข่เจียวได้นะคะ เอาไปแกงแทนขี้เหล็กได้นะคะ กินได้ทั้งใบทั้งดอกเลยนะคะ มีรสชาติขมเด้อจ้า มีรสชาติขมนะคะ นี่จ้ะ มีรสชาติขมนะคะ เอาไปแกงขี้เหล็กแซ่บนะคะ แทนแกงขี้เหล็กได้จ้า นี่นะคะ ยังมีสรรพคุณอีกหลายอย่างนะคะ นี่นะ เป็นลักษณะของเพิ่นนะคะ ถ้าเกิดว่าเฮาบ่มักขมนะคะ เฮาก็ไปต้มน้ำสัก 10 ถึง 15 นาทีได้นะคะ แต่ก็บ่ขมมากนะคะ บ่ขมเท่าดอกสีน้ำเงินนะคะ นี่นะคะ ดอกเพิ่นเป็นลักษณะดอกของเพิ่นนะคะเพื่อนๆค่ะ มื้อนี้อ้อยมาพ้อหลายเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวอ้อยจะพาเพื่อนๆมาเบิ่งนะ มาพ้อหลายเลยจ้ะ นี่นะคะ ถ้าเป็นลักษณะที่เพิ่นยังบ่ทันได้ออกดอกนะ นี่ ถ้าเป็นลักษณะของเพิ่นที่ยังบ่ทันได้ออกดอกนะคะ ถ้าเป็นลักษณะของเพิ่นนะ ที่แบบว่ายังบ่ทันได้ออกดอก มีรสชาติขมนะคะ นี่ มีรสชาติขม เอาไปแกงเป็นขี้เหล็กเด้อ อ้อยเคยเฮ็ดคลิปแกงขี้เหล็กไปแล้ว แต่ว่ามื้อนี้อ้อยสิพาเพื่อนๆมาเบิ่งลักษณะแล้วก็เบิ่งบรรยากาศ เห็นบ่คะเพื่อนๆ เพิ่นสิมีใบงามมากเนาะค่ะ ตอนนี้ฝรั่งเศสฝนตกนะคะ ปีหนึ่งรู้สึกว่าจะออกดอกอยู่สองครั้งสามครั้งเลยนะคะเพื่อนๆ เฉพาะฤดูร้อนเนาะ เฉพาะฤดูร้อนนี่จ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวอ้อยจะขุดไปปลูกอยู่บ้านอ้อยนะคะ เดี๋ยวอ้อยจะขุดไปปลูกอยู่บ้านอ้อยนะคะ เพราะว่าเวลาเพิ่นงามนะเพื่อนๆ เพิ่นจะออกเป็นพุ่มเป็นพุ่มเลยนี่เพื่อนๆ นี่ เห็นบ่คะ นี่ มื้อนี้อ้อยสิ เห็นบ่คะดอกของเพิ่น อ้อยสิขุดไปปลูกบ้านอ้อยค่ะ เอาไปปลูกในกระถาง เห็นบ่คะเพื่อนๆ แม่นหมดเลยนะคะ แม่นหมดเลยนะคะ เพราะว่าแพะนะคะ เพิ่นเพิ่งกินหญ้าลงนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ อ้อยบ่มีแนวขุดมานะคะ อ้อยสิถอนไปปลูกบ้านอ้อยนะคะ อ้อยจะถอนไปปลูกบ้านอ้อยเนาะ เอาไปปลูกในกระถาง ขยายพันธุ์เนาะ เวลาอยากกินก็เก็บกินได้เลยนะคะ เห็นบ่คะ นี่ลักษณะฮากของเพิ่นจะเป็นแบบนี้เลยนะเพื่อนๆ เห็นบ่ เพิ่นออกดอกปีนี้ อันนี้เป็นช่วงหน้าร้อนแล้วเนาะ เป็นช่วงปลายแล้วเนาะ กันยาแล้วเนาะ โอ้ย บ่เป็นหยังค่ะ อันขาดอ้อยก็สิไปแกงขี้เหล็กเนาะเพื่อนๆ เนาะ ถอนไม่ได้นะคะ อันนี้ สิลองเอาไปปลูกอยู่บ้านเบิ่งนะคะเพื่อนๆ บ่มีอุปกรณ์อันมานะคะ ไม่คิดว่าจะมาเจอนะคะ ฟันสิงโตแถบที่อ้อยอยู่นะคะ บ่ค่อยมีหลายนะคะ บางประเทศนะคะ อ้อยเห็นนะ โอ้โห เกิดเป็นพืด เป็นพืดเต็มเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ แต่ว่าแถบบ้านอ้อยนะ จะเห็นยากนะคะเพื่อนๆ เห็นปะ อ้อยสิขุดไปปลูกอยู่บ้านอ้อยนะคะ เดี๋ยวเพิ่นเอาแพะมาลงเนาะ เดี๋ยวจะบ่มีได้กินแล้วเนาะ เห็นปะ ต้นนี้อ้อยก็จะถอน ดูสิคะ มีสรรพคุณเยอะแยะมากเลยนะคะเพื่อนๆ มีสรรพคุณเยอะแยะมากเลยเบิ่ง นี่นะคะเพื่อนๆ ได้อุปกรณ์มาใหม่ ได้อุปกรณ์มาแงะ นี่ เพื่อนๆ เบิ่งลักษณะฮากของเพิ่น เสื้อเพิ่น หัวของเพิ่นเนาะ สมมุติว่าเราเก็บไปปุ๊บ มันน่ะละเพิ่นเกิดแล้วเกิดอีกเนาะค่ะ เพิ่นรัดแล้วรัดอีก เพิ่นรัดขึ้นมาแล้ว เพิ่นละ เนาะเพื่อนๆ มีสรรพคุณหลายเนาะเพื่อนๆ เห็นป่ะจ๊ะ ลักษณะของเพิ่น นี่นะคะ เพิ่นกำลังออกดอกหลายเลยนะเพื่อนๆ นะ มาหาขุดสมุนไพรเนาะ จ้ะ นู่นก็แม่นนะเพื่อนๆ นี่ แม่นหมด เพื่อนๆ ฝั่งนี้ก็มีนะ เห็นบ่ เพิ่นกำลังออกดอก เห็นบ่จ๊ะ นี่ นั่นก็แม่นค่ะเพื่อนๆ แม่นหมดเลยจ้ะ แดนเดไลออนทั้งหมดเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ ก็โอเคนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ขอตัวไปขุดดอกไม้ก่อนนะคะ หรือว่าสมุนไพรผักฟันสิงโตก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆ อ้อยขุดได้ ก็โอเคนะคะเพื่อนๆ จ้า อ้อยก็ขอจบคลิปนะคะ ฝนตกแล้วจ้า เบิ่งจ้า ฝนตกแล้วสิได้กลับบ้านแล้วนะคะ โอเคค่ะ พ้อกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ